สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำวุ้นกะทิโดยใช้น้ำต้มกะหล่ำปลีม่วงนะคะ ใช้น้ำอุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ในการละลายกะทิผง ใส่กะทิผงลงไปทั้งซองเลย ซองนี้น้ำหนัก หกสิบ กรัมนะคะ คนให้กะทิละลาย กะทิผงนี่ซื้อมาจากไทยนะคะ พอดีกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ไทยก็เลยขนขึ้นเครื่องบินมาด้วย น้ำหนักเบาดีค่ะ ขนมาได้เป็นโหลเลย คนจนกะทิผงละลายดีนะคะ ก็จะได้ปริมาตร สองร้อย มิลลิลิตร ใส่น้ำต้มกะหล่ำปลีม่วงลงไป น้ำต้มปริมาตร สามร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตอนนี้หม้อยังไม่ร้อนนะคะ ใส่น้ำดื่มที่เป็นน้ำเย็นนะคะ ลงไป แปดร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ใส่ผงวุ้นตรานางเงือก สิบสอง กรัม คนให้วุ้นกระจาย คนให้วุ้นละลายลงไปในน้ำกะหล่ำปลีม่วงค่ะ แล้วก็เปิดแก๊ส ใช้ไฟปานกลางนะคะ คนตลอดเวลา คนไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง แล้วก็เช็คดูว่าวุ้นละลายดีหรือยัง ถ้าวุ้นยังไม่ละลายดีเนี่ย เวลาที่เรายกช้อนขึ้นมาดู มันจะมีเม็ดเล็กๆติดอยู่ที่ช้อนนะคะ ก็คนต่อไปค่ะ จนไม่มีเม็ดเล็กๆติดที่ช้อนแล้ว แสดงว่าวุ้นละลายดีแล้วใส่น้ำตาลลงไป สองร้อย กรัม คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาไปด้วยนิดนึง ประมาณหนึ่งช้อนชา ที่จริงไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่ากะทิผงเนี่ยมันมีกลิ่นหอมของกะทิอยู่แล้วค่ะ ไม่ใส่ก็หอมอร่อยดี ปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะทิผงที่เราละลายน้ำดีแล้วเนี่ย ลงไปผสมกับน้ำในหม้อ คนให้ผสมกันดีค่ะ สีม่วงสวยมากเลย สีจากธรรมชาติ ความหวานกำลังพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะที่ต้องการนะคะ ตั้งทิ้งไว้ให้วุ้นแข็งตัวประมาณ สามสิบ นาที